วันนี้จะพาไปดูรถ SUV รถดีราคาถูกไปทุกที่ที่ท่านอยากจะไป และคันนี้เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก ต้องบอกว่าท้าประกวดรถในรุ่นนี้ได้เลย เดี๋ยวพาไปดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ ลมหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี หนาวมาน่าจะ สามสี่ วันแล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนที่เกริ่นนำตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจะพาไปดูรถ SUV นะครับ รถใช้ดีราคาถูกนะครับ เพราะคันนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าของเก่านะครับ ท่านดูแลรักษารถดีมากนะครับ ท่านเป็นอัยการนะครับ ท่านก็เลยเปลี่ยนอัปเดตรุ่นที่ใหม่ขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ ผมเกริ่นนำตอนแรกว่าสวยท้าพิสูจน์ท้าพูดง่ายมันเหมือนนำประกวดได้เลยนะครับ ถ้าเป็นคนก็คือ พูดง่ายก็เหมือนนางงามสาวงามประกวดได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ Prado คันนี้นะครับ วี แซด เจ เก้าห้า หรือ Prado เก้าห้า นี่เองนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ถือว่า ตัวนี้ก่อนที่จะเป็น Minor Change ก็ถือว่าตัวปี ตัวตัวแรกที่นำเข้ามานะครับ สภาพคันนี้ต้องบอกว่าสวยจัดๆเลยแหละนะฮะข้อพลาสติกนะเจ้าของจะใส่ใจมากนะครับอ่านี่ขัดสีมายังไม่ได้ ยังไม่ได้เช็ดนะฮะเดี๋ยวจะให้ทีมงานเช็ดอีกทีหนึ่งมีตัวกัน อ่าตัวกันสะเก็ดหินด้วยนะครับ ตัวกันสะเก็ดหินด้วยเพราะว่าเพราะตัวนี้เขาเป็นกระจก เวลาโดนสะเก็ดหินเนี่ยมันจะแตกได้ เขาก็เลยเอาพลาสติกตัวนี้นะครับกันกันก้อนหินเวลาวิ่งตามรถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ safe นะครับไฟหน้านะครับ ต้องบอกว่าสีสีสันเนี่ยสวย สวยเนียนมากเลยนะครับ ผมมีเอามาก็มีเก็บสีกันชนหน้า เก็บสีคิ้วบังโคลนนะที่เป็นพลาสติกนะครับนะครับ น่าจะกันชนหน้าคิ้วพลาสติก คิ้วบังโคลนซ้ายขวานะครับ คันนี้นะครับ ใช้ เชื้อเพลิงสองระบบนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าสำหรับเครื่อง ห้า วี แซด วี หก คันนี้อัตราเร่งนี่ต้องบอกว่าขับสนุกแน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะติดแก๊สหัวฉีดมานะครับหกสูบนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับเรื่องสมรรถนะเรื่องอัตราเร่งนะครับกับแก๊สหัวฉีดนะครับประหยัดไปนะครับเท่าตัวเลยกับน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นการที่กลัวบริโภคน้ำมันว่า หกเจ็ด โลลิตรนะถ้ามาติดแก๊สก็ประหยัดไปเท่าตัวนะครับถ้าเทียบน้ำมันก็เท่ากับ สิบสอง โลลิตรอย่างเงี้ยนะครับสิบสี่ โลลิตรก็ถือว่าประหยัดนะครับคานหน้านะครับถึงบอกว่าคันนี้สวยจัดเพราะคานหน้าดูเถอะ ตัวคานหน้ายังคานเดิมจากโรงงานนะครับใต้ฝากระโปรงสีเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับของติดรถยังอยู่เพจทุกอย่างห้องเครื่องสีเดิมไม่เคยเก็บสีเลยเห็นไหมฮะนี่คือความสวยความงามของรถคันนี้นะครับห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะเพิ่งเข้ามาก็เลยให้เพื่อนๆมาดูก่อนนะครับแล้วเจ้าของเก่านี่ใส่โช้คค้ำฝากระโปรงมานะครับเหมือน SUV รุ่นใหญ่ที่ไม่ใช้เหล็กค้ำแล้วนะครับเอาใช้โช้คดันฝากระโปรงขึ้นมาเลยนะครับ เพจสติกเกอร์ทุกอย่างจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับขออนุญาตปิด นะครับ สวย นะฮะสีสวยเนียนตามากเลย ขาดตัวนี้ตัวหนึ่งนะน้องออยแจ้งทีมงานด้วยนะครับให้ปิดฝาตัวนี้ให้ด้วยนะครับทีนี้ก็เหมือนกับ ไมตี้เอ็กซ์ ใส่กันได้ทั่วไปไม่แพงนะแต่ตัวนี้ชอบหลุดหายนะครับ ต่อมามาที่ยางนะครับยางนะครับเป็นยางแฮนคุกนะครับ ไดนาโปรนะครับยางปีสิบแปดนะครับสองหกห้าเจ็ดสิบขอบสิบหกนี่คือ ยางไซส์มาตรฐานจากโรงงานนะครับเจเดงต้องบอกว่าสภาพยางถือว่ายัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับภายในคันนี้ก็ถือว่า standard จากโรงงานมายังไงยังคงสภาพอยู่อย่างนั้นเบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าจะเป็นสีเทาลายสีน้ำเงิน รุ่นนี้ถือว่าสวยแล้วก็เรียบร้อยมากนะครับ standard ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะครับมาที่เลขไมล์นะครับเดี๋ยวพาดูเลขนะสองแสนแปดนะครับสองแสนแปดหมื่นกิโลเลขไมล์ สองแก้ไขครับ สองแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ รถปี เก้าเจ็ดปีสี่สิบ ยี่สิบสามปี ไมล์ สองแสนหก นี่ถือว่าวิ่งน้อยมากแล้วก็มีจอมีกล้องถอยมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบนะครับสำหรับ Prado วี แซด เจ เก้าห้า คันนี้นะครับ มาดูภายนอกนะครับ ข้างหลังนะครับกันชนหน้าหลังเรียบร้อยนะครับมีกะระยะหลังมีกล้องถอยนะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกสบายในการขับขี่ที่ครบเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ เรียบร้อยมากนะครับซอกประตูทุกอย่างนะน้องออยพาดูตะเข็บนะครับตะเข็บเนี้ยนะครับ น็อตทุกตัวเนี่ยเดิมๆจากโรงงานบ่งบอกให้เห็นว่ารถคันนี้ สวยมากๆเลยนะครับนี่คือแก๊สนะครับ ใส่แก๊สด้านหลัง นะครับเป็นแก๊สถัง ถังแคปซูลนะครับที่วางด้านหลังนะครับรุ่นนี้จะวางแก๊สจะยากนิดนึงตรงที่ว่าตรงที่ ด้านล่างนี้จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็ทำให้การติดตั้งวางแก๊สนี่จะยากนะครับถ้าจะใช้ถัง โดนัทอยู่ข้างล่างให้เบาะอยู่ครบก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่า มาใส่ตรงนี้แทนถังน้ำมันแล้วก็หาถังน้ำมันดัดแปลงใหม่อยู่ข้างๆแชสซีก็ทำได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องไปดัดแปลงเรื่องถังน้ำมันนะครับแต่อย่างนี้คือ เดิมๆมาอย่างนี้นะครับก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าสภาพคันนี้เหมือนที่บอกว่าสวยมากๆนะครับท้าประกวดได้เลยสำหรับ Prado เก้าห้า คันนี้นะครับสีเทาด้วยสติกเกอร์ผมชอบที่สติกเกอร์นะครับ Prado Land Cruiser นี่สติกเกอร์สวยงามมากนะครับดูแล้วสวยลงตัวกับรถสีเงินส่วนใหญ่เราจะเจอสีน้ำเงินสีเขียวนะครับแต่คันนี้สีสีเทานะฮะสวยมาก นะครับสีเงินตัดสีเทาด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เจ้าของประวัตินะครับ หรือสภาพภายในเจ้าของรถรักษาดีมากนะครับกับรถ ปีเก้าเจ็ดนะครับไมล์รถยี่สิบสามปีไมล์ สองแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลคันนี้บอกเลยว่าสวยท้าประกวดได้แน่นอนกับราคาเอามาที่ราคาแล้วกันนะครับ ท่านสนใจนะครับคันนี้ผมถือว่าซื้อความสดซื้อความสวยนะครับ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ SUV แท้ๆคอยสปริงสี่ล้อนะครับระบบรองรับน้ำหนักทุกอย่างนะระบบเกียร์ระบบส่งกำลังเนี่ยสมบูรณ์ใช้งานได้เลยแล้วก็ตามมาตรฐานของมงคลเซ็นเตอร์ระบบ เครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์ระบบส่งกำลังสีตัวถังนะครับแล้วก็บอดี้เดิมๆจากโรงงานมีอุบัติเหตุหรือทำสีตรงไหนบอกตรงๆชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็สามารถส่งให้ลูกค้าถึงบ้านทั่วไทยนะครับส่งไปให้ถึงให้ศูนย์เช็คก่อนให้ช่างตรวจดูก่อนว่าตรงเหมือนที่ผมพูดให้ฟังไหมนะครับถ้าตรงเราก็ซื้อกันนะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจได้ว่าซื้อรถที่นี่นะครับ คุ้มคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้าเปิดบริการทุกวันนะครับ โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ